จริง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมนายแก้วจะก็ทำความเคารพหม่อมพ่อ
โชคดีนายแก้ว มากันทั้งหมด3นายก็เกิดเชิญตรงนี้
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมนายโตกราบถวายบังคม หม่อมพ่อที่เคารพมีประการใดรับสั่งประการใดรับสั่งมันด้วยเกล้าพวกเราจะจัดการมันเจ้าค่ะ
ว่ายังไงตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นจะต้องช่วยแก้ไขนายแก้วว่ายังไงบ้าง
หม่อมพ่อตามเกล้ากระหม่อมพระเจ้าค่ะ
ใช่
ไอ้แก้วนี่แรงเลยไม่ก็เรียกว่าไม่รู้จักคำพูดตัวเอง นั่นมึงว่าแรงแล้วไม่รู้จักคำพูดตัวเองเลยล่ะโต มันแรงว่าเพื่อก็เดียว มันแรงว่าเกล้ากระหม่อม กูตามเลยแต่ต้องว่าเกล้ากระหม่อมคืออะไร กระหม่อมคือหัวเกล้าคือมวยผม ไอ้กูตามเลยแต่ว่าหัวแก้วเหนียวผมไหนแต่มามวย เกล้ากระหม่อมน้อยผมมันจะยังตักเต้น ดูแก่ไตเนี่ย ฮันในแก้วแต่ว่าบัดน้อยไปในลาดไม่ได้ใจมวกมันในอ่างคอยจะจวก จริง จะแรงไอ้เจ้าให้อยู่ปะนั้นกูไม่ใจจบ รำคาญแก่ไตตุกจริงของเขา
เพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเป็นไงบ้างนายยอดทอง
กับการสถานการณ์บ้านเมืองไม่ก่อจะต้องทุกข์ เรื่องราวที่ว่าเกิดขึ้นไม่เป็นแต่ละวันบ้านเมืองเราเป็นโรคกับใครเพราะว่าคนบ้านเราก็เรากันเองอยู่พี่จริง ฮะ มากมายกับสมัยนี้ประชาชนเกิดปัญหาคือปัญหาความจน
ปัญหาความจน
พระเจ้าขา ทีนี้การแต่เป็นปัญหาความจนนี่มีจนสองแบบแต่ก็จนสองประการพระเจ้าขา
มันมีจนไหนบ้าง
มีจนเปียกกับจนแห้ง ให้ได้เหล่าจนเปียกจนแห้งหอมาจนแห้งกันจนแก๊กแก๊ก จนเปียกจนแจ๊กแจ๊ก จนแตกแตก จนเปลือกแก่ตาย ตุกกิ้งก็โต
มีปัญหาเรื่องความจนนายโถนายทอง
ครับ ให้ปัญหาเรื่องความจนนี่มันแก้ไขกันไม่ไหวเท่าไหร่ ตุกปัญหา
เหรอครับและนายยอดทองตอนนี้ไปประท้วงอยู่กับสีเหลืองอีกหรือเปล่า
ไม่กับผมไม่ไปแล้ววันแล้ว
เหรอครับ
ลาบแล้ว
ทำไม
วันคนไปโยกับพันธมิตรลบมาถึงบ้านพันธเมาขึ้นเย้าพันธเมียครับ ไม่ไปแล้วครับ
เหรอครับ
ไม่ต้องไปเลย ขึ้นเย้าพันธเมียนะ ตุกจริง จำใจไอ้ไรแล้วกูเครียดจริงไงแกเครียดเมียกูไม่ใจน้อยๆเครียดกลั้นกว่าป้าเครียดใจเมียไม่จบ คนเราโยกันแล้วได้กันแล้วต่อพันปลื้อป้ากันในตลอดหลอดกว้างผมไหมหลังจริงหลังย่างมันไม่ใจเข้าใจเรากัน กูเครียดเต็มปลุกเรายกขึ้นตัดยาง ปลุกพัวปลุกพัวยกขึ้นตัดยางหลังตีเราลบมาแต่ไปเตียวงานเตียวเรื่อยมาจำรู้เหลือง ปลุกเหล็กในโจปลุกเหล็กในโจปลุกเหล็กในโจเครียดแก่ไตแล้วไม่ใช่ปลุกธรรมดาลำปลุกรอมปลุกเป็นเพลง <laughs> ปลุกปลื้อแล้วปลุกเป็นเพลงพอกูนอน ลับๆมันเอามือไปคิดว่าผูก หันมันว่าเปลือมันว่าอย่าลึงอย่าลังยกขึ้นอย่าลึงอย่าลัง อย่าลึงอย่าลังยกขึ้นอย่าลึงอย่าลังหัวกำกูหลับเบตังยกขึ้นอย่าลึงอย่าลังอ้วนตมสักกำมาลงน้ำตัดยางโอ้ ปลุกร้อยนะ ร้อยจำไปนอนบายตองผมเมียเริ่มปลุกกับกูเริ่มเต้นรำวง <laughs> ปลุกปะนันปลุกปะนันเลยกินเลยทีนี้กูวีกันเลยกูร้องเพลงชวนไปกันว่าแหกเมีย มึงว่าเพื่อกูว่าจังซี่ต้องตองหมอม <laughs> มันลงไปนอนแกงอยู่ข้างตู้เย็นมึงว่า เห็นน่าเอ็นดูเมียฮันโนยกขึ้นเลยว่าเจ้าเอ็นดูแปรบเมียจอยกวักมองกวักมองหัวเมียกวักมองกวักมองโอ้ ฮันโน แต่ตุกจริงแต่ตำปรึเกลียดกับเมียเกลียด แล้วกูวิบหนักนะแต่จอบเมียกูกับเรื่องเล่นแกงโอ้ ฮันโนเกลียดแต่ตำปรึจอบเล่นแกง แล้วเวลาไปเก็บยางก็เมื่อในโบก้าแกงตู้ไปชวนเหล็กไม่ตัดนู้นฮันเนื้อเมียกูจะเดินเก็บยางอยู่ตรงคุณกูแกงเวอร์แกงเวอร์พร้อมแล้วพร้อมแล้ว แกงเวอร์พร้อมแล้วเวอร์มันคนกูวิบน้ำยางตุ้งนึงกูคว่ำปน คว่ำใจจอยคว่ำใหญ่มันได้ไปแกงเลย จอยน้ำยางออกไม่แหลมใกล้เลยไปแกง กูคว่ำมาแล้วถูกจริงแบบเดืออยู่แต่ต้องนี่เป็นกูเลย
ทำไมนายโต
จำไกลบายดีมันพอถึงที่เลย เดือตั้งแต่ น้อยตายาด เดือถูกจริงหันสมัยอันพอไอ้ต้องอันเจอลุงมิงอย่าเล่าละทุกเกลียดเล่าทุกคนโรเป้ คนโรนึงโรไม่อัดวีซีดีนี่อัดอะไรก็อัดวีซีดี เงี้ยมาในห้าง Koy ยกกองใต้มาของลุย กูเดินไปเหยียบมันแต่ใจมิ้นแก่ตาย ตุงน้อยลังลงนั่ง ไอ้งั้นไม่ใจกองใต้ไม่รู้เด็กไรใต้กองไว้เบือ อ๋อใต้กองนะ ใจก็ไหวโตหลายจอบที่คุยพันลังกวาง ใจโตหลายเลยตีว่าพอต้องกันเจอนายมิงแต่แรกเขาไปเจอตัวรถไฟใจก้อนได้เก้นี่รถไฟ
ไม่เคยได้ขี่รถไฟอยู่ยังไง
ว่าจนนะ ไม่ใจเคยได้ขี่รถไฟมันพอกินเลยอันตอนเจ็ดตำนานอลังการโจ มึงอะว่าโอ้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 อลังการ อันเดียวเต่าจานอลังการโต อันนี้โอ้ยอย่ามาเดี๋ยวมาน้องเอ้ยน้องเมียอลังการดู <laughs> เดินลงมาโอ้กันนี่มาพบเมียกลางตั้ง เมียบอกเอาเว้นว่าไม่ไปเลย ร้อยไหมกว่าร้อยตอนนี้ คนโลกอะไรมั่งเนี่ยใจอาโบเบายาว กูตอบเพื่อกูจะรู้นี่ อันกูอยู่กับน้องเมียอ๋อ เมียเตี้ยการตู้รอยลวกกูจะปักเตี้ยแล้วร้อยครันมาอันเนออันในเตียวเบลอปนันได้กับน้องเมียได้จริง เนี่ยมึงไอ้ดวงเบลออยู่ปะเนี่ยอันวันก่อนพันเปลือก็ว่าเอ็นเตียวไม่มาบ้านกูหลายวันแอนตกจับตม พี่ดูยังกินเลยครับครับตกจับตมไม่รู้ใครจับกูในอันไม่ใจเคยเห็นหน้าจังหวะมาแต่จัน โอเครถเข้าไปในลาด เข้าไปลาดกันดิดเข้าไปลาดกันดิด เก้ไปตึงนายอันว่าหยุด อะไรใบเขียวๆในตะกร้ารถ มึงว่าเพื่อว่าใบกระหน่ำครับจ้า ไอ้ไรกระหน่ำกระต้มมันเนี่ย จอยหอมเล่งไอ้ป่าจากกลางเลยนายมาได้จานนู้ นายอันตั้มกูว่ารู้ไหมคนกินต้มนี่ถูกปรับ ว่าไม่ปรับครับพอดีผมแก็บแก้นขอยเอา4-5 ใบครับ นายว่าปรับกูว่าคอย นายว่าปรับกูว่าคอย ถ้าปรับหน้าอกหลอกเนี่ยกูหลอกเรื่อยเลยกว่านี้แหละแต่หน้าอกยังแวววับ นายว่าปรับกูว่าคอยเตี้ยงกันเตะตำปลื้อนายโบมัดกูขึ้นรถพาไปน้อยพาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวมึง พาไปกั้งเลยอ๋อ กูการตามเจอไหมรู้ พาไปกั้งพอดีเก้ไปพบ นั่นไปพบผู้ใหญ่เวลเก้พบผู้ใหญ่เวล พอดีว่าผู้ใหญ่เวลแกจงจันเกณฑ์ดูไม่แกจงผ่อนไปจันมาไม่ต้องนอนโรงพักเหลาอ๋ออัน ติดเราได้วันกู รู้เรื่องอะไรแต่แรกไงคำควมกว้างยักษ์ ทำใจอะไร จริงเพราะฉะนั้นต้องรู้กัน นี่มึงก็คิดกันก็ตอนนี้มึงมีลูกมีไรแหลมต้องดูแลนะเข้าใจไหมลูกกูไม่ครบแล้ว ใช่ประจานพอ ประจานคือนั้นเราทำงานกับเมียกูไปอบรม หมอว่าทำงานกับเมียกับป้องกันมั่งไอ้ใช้ตุงยางก็แจกไง กูมาตึงจัดการทำงานกับเมียท่วมตุงยางอนามัยเปิดทุกตองอันเนอทำงานเจ็ดกี่กรานปาไปตุ่มกูตั้งไว้ใต้เตียงอ๋อตุ้ง ลูกเบาไม่รู้มาแต่ไหนว่าเจ้าก็วิ่งเล่นกี้ยบกันใต้เตียงกู ปอบตื้อลาลาไปหน้าร้านนุ่มจีน อยากคนเตือนทั้งหมู่บ้าน มาเว้อคนกลางรถว่ามาแลกกราบไก่ปอวะ เด้ไก่ปอเราหลอกกราบเด้วะ นู่เปื่อนบายอกันดีไตเลยกูบายอเพื่อร้อยนาดินนุยนาตึนโยจนไก่ข้อตุนแล้วนะ โยจนไก่พลัดเบยแล้ววะ บัดจี้บัดจี้ บัดจี้ตาย แต่เมียกูเหลืองป่านเนี่ยถึงก็ไม่แค่พูดทำใจได้ป่านปิงหันไม่กวาดนี่ยาโดดจะมันโยได้ปลื้อ ไม่เรียบร้อยเหรอพี่หนุ่ยไม่เรียบร้อยไร เมียมึงอันแหละทำใจอะไรตุกจิ้งตุกอย่างจุนเม็ดไม่ได้เก็บ อันคือนั้นกูนอนกับมันมึงคิดเลยก้าวนอนตีเป็ดยกขึ้นเลยว่าเจ้าควันพร้อมจุนเลย ควันพร้อมจุนควันพร้อมจุนเล็กไม่ใจจ๋าเลยกู อันเตะตำปลื้อหรือป้าเตะนอนจักตากไม่แต่ก็ไม่พบในปลอกม้อนกันเลยแหละไม่พบ เห็นยังในปากอันนี้เพิ่งพบเลย พอพูดเลยกูเพิ่งพบเล็กตอนที่เมียเกิด เจยออกมาพร้อมลูก ตั้มก็ไปปลื้อแก่กวนนั่นแหละ บ้ากันนั่นนะกูแล ล่ามอก มึงทำงานปนี้ไม่ได้เหลืองจริง ไปไหนก็ไม่ได้เมียบังคับอ๋อไม่กูต้องเป็นนักบอลเว้ย เมียบังคับให้เป็นนักบอล เป็นนักบอลเพื่อว่าเจ้าเป็นนักเตะ ใส่ส่งลูกไง วันเย็นเป็นนายประตูทำเลยรับลูก ลูกบอลลูกกู เมียใจ แล้วเบื่อกันจริงว่าเจ้าบ้านเมืองเราตอนนี้พอรถแล้วติดไอ้จริงไม่ต้องเล่นกรุงทิพย์เล่นกรุงดิษเนี่ย กรุงดิษนี่นะ รถติดที่ใต้ในเมือง ไอ้ดีเราแคบๆไอ้ดีเป็นเวลาติด ไอ้น้ำแก้งไงว่าติดไร เวลาน้อยเวลาขับกัน ขับกันนะ จริง วันนั้นกูแคบกะแคบไปส่งลูกโรงเรียน ไปส่งลูกโรงเรียน